สวัสดีครับวันนี้ครับช่องคุณหมี Channel ครับวันนี้จะพามาให้ไปดูร้านล้างรถแจ่มๆดูสภาพรถแล้วก่อนดีกว่าครับวันนี้ วันนี้จะไปล้างรถนะครับรถเราสภาพอือหือต้องบอกว่าเอ้ยดูดิ ยับนี่เอา เอาออกไปบ้างแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะล้างรถดูข้างหลังโอ้โห ดูดิ สภาพ ยับเยิน เราก็กำลังจะไปล้างรถกันวันนี้วันว่างๆอีกแล้วครับ สภาพรถเราไม่ได้ล้างมาเป็นเดือนดูฝั่งนี้เลย
อมแล้วมันเลย
โอ้ผมเปื้อนผมเปื้อนด้วย
อืม
แย่แย่แย่ดูดิภาพเหลืองแล้วอ่ะ ที่ดิน ไปะนี่ไปล้างรถกันขัดอย่างเดียวเลยนะเราอ่ะ
ใคร
เองอ่ะ
เชอะ
ไม่ดูจากล้างรถ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูร้านล้างรถในสวนผึ้งกันดีกว่าร้านนี้จะ work หรือเปล่า หืมดูดิ ไปเดี๋ยวค่อยเก็บ เอ้ยคน ล้างก็บอกโอ้รถพี่ไปทำอะไรมาสกปรกจังนี่เราเก็บเก็บทิ้งเป็นบางส่วนนะครับขยะให้ดูแบบเฮ้ย รถไม่สกปรก
มันอะไรนักหนาวะ
ไม่สกปรกเกินไป ไหน
เนี่ย
ทิ้งเลย
อือหือ
ไม่งั้นก็ไว้ตรงโน้นก็ได้ ผมเองทั้งนั้นแหละ ใช่ป่ะ นี่นะไม่พอใจนะไม่พอใจขับอย่างเดียวไม่เคยล้างรถ
ไว้หน้าแม่ง
ปล่อยหน้าแม่งเลย อยู่นี่เก่าเมื่อเช้าจะแปลงร่างซูเปอร์แมนอยู่แล้ว <laughs> มาเอาไว้เนี่ย
อ่ะตั้งเรียนนะเอาใส่อะไร
ตอนนี้เอาไว้นี่แหละเขาไม่เปิดหรอก
แต่เขาต้องดูดฝุ่นไง
ไม่ให้ดูช่องนี้ไม่ให้ดู
ไม่ดูดมันก็สกปรกอะสิ
ช่องเดียวช่องนี้
อืม
อ่ะเก็บไปเก็บไป จะไปล้างทำไม
ล้างที่มันต้องทำความสะอาด
ดูดิโอ้ยขับแล้วก็ทิ้งขยะไว้เต็มเลยอ่ะคนนั้นครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปล้างรถกันครับที่คาแคร์สวนผึ้ง เราก็รอก่อน มีบริการจองคิวก่อนด้วย โทรมา ใช่ไหม โทรมาหรือว่ามาจองคิวไว้ก่อน ก็ถึงคิวเขาก็จะโทรมาตาม เดี๋ยวจะมีนี่ครับ อัตราการล้าง เออ ล้างโฟมนะ มีไซส์ S M L S M L X L กระบะเก๋งร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยยี่สิบก็แนะนำให้ล้างธรรมดาพอล้างเครื่องไม่ต้องไปล้าง
เคยล้าง
เดี๋ยวรอรถเรามาสักครู่
แต่เอ๊ะ เราไม่ได้ล้างรถมากี่เดือนแล้วคะอ้วน
สามสี่เดือนได้ไหม
ฮะ
สามสี่เดือนได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฝนมันตกหน้าฝนเลยไม่ล้าง
เออนานอ่ะแต่นานมากอ่ะ แล้วก็กลัวแบบกลัวว่ารถอะมันจะเป็นคราบใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบกลัวมันจะฝังแน่นลงไปในผิวอะ
มีข่าวด้วย
ใช่เออแล้วมันสีขาวด้วยแบบคราบมันเริ่มติดกลัวมันติดแน่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวล้างไม่ออกเออต้องเอามาล้างหน่อยถึงแม้ว่ามันจะเป็นหน้าฝนนะแต่ว่าเราก็ควรทำความสะอาดเนาะรถน่ะทั้งข้างในข้างนอกก็คือเป็นระยะไม่ควรทิ้งมันไว้นาน
เขากวาดขยะทิ้งหลังรถเห็นไหมสกปรกจัดรถวันนี้ไหม <laughs> เออ
โอ๊ยแต่เราสกปรกที่สุดเลยตั้งแต่ซื้อมาน่าสงสารอ่ะ <laughs> เฮ้ยเราไปศูนย์มันเดือนอะไร
เละเละ เออล้างที่สุดมาแล้ว
เราล้างที่ศูนย์มารอบนึงนั่นน่ะแล้วก็นานแล้วนะเอาจริงๆก็หลายเดือน
หลายเดือนแล้วเออ
เออนั่นไงขยะของรถเรา <laughs> ขนของด้วยโดนฝนด้วย
<laughs> เออเอา
แบบไหนจะแบบลังเริงที่เราเอามาลองของอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้เอาออกไง
แต่เมื่อเมื่อกี้เรามาแล้วรอบนึงแล้วเราก็มาจองคิวไว้เราก็ไปหาข้าวกินแล้วเขาก็โทรมา
ใช่เขาจะโทรไปบอก
โทรบอกว่าเออเฮ้ยได้คิวแล้วเราก็มาล้างเลยร้านอยู่ตรง
แล้ว ตรงข้ามกับอ่าร้านวัสดุก่อสร้างจอเจ้าคุณนะคะ
อืม อืม
อืมถ้าใครมาสวนผึ้งแล้วก็อยากล้างรถอะไรอย่างเงี้ยก็ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งใน choice นะ Enjoy Car Care
เออ
หนึ่งใน choice หรือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่เอออยากอยากจะล้างรถอย่างเงี้ยก็ไปลองแวะมาดูได้ว่าบริการของเขาว่าจะประทับใจเพื่อนๆไหมนะแต่ก็ในความรู้สึกก็คืออยู่ในระดับที่ดีนะคะสำหรับสำหรับเราเนาะก็โอเคอะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากอย่างรถเราเนี่ยกระบะเนาะสี่ประตูมันเป็นไซส์ไหน M ไหมประมาณร้อยแปดสิบเนาะใช่ปะ
ใช่
อืมร้อยแปดสิบบาทตอนนี้ก็มีรถหลายคิวมากตอนที่เรามารอบแรกนั่นประมาณสามสี่คิวเนาะ
เต็มเลย
อืม
ล้างอยู่
ก็ไปทานข้าวเสร็จพอดีก็ได้คิวพอดีเลยโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ารถของเรานะจากที่ถ่ายให้ดูไปแล้วนะ <laughs> เลอะเลอะเคอะเคลอะจะสะอาดขนาดไหนนะคะติดตามรอดูนะ
เออ ล้างรถแล้วซะหน่อย <laughs> ล้างยากไหมลุงล้างยากไหมครับคันใหญ่ ไม่ยากนะลุงบอกล้างมากี่คันแล้ว <laughs> เออ ยังก็ฉีดโฟมอยู่เดี๋ยวเราไปล้างนะครับร้านนี้ก็บริการ ดีนะครับบริการถึงลูกค้าดีเราก็ไปซนๆอยู่แถวๆนี้แหละ อุ้ย อ่าเนี่ย ลงก็ล้างแล้ว โอ้ยคราบดำๆเพียบเลย ไม่โดนน้ำมานาน โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดูรถเราข้างล่างเนาะ นี่ก็พารถมาล้างหน่อยโห เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับสถานการณ์โควิดนี้เราก็อยู่บ้าน อ่า ไป let's go <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนีเลยเหรอเฮ้ยเป็นไงล้างวันกี่คันเนี่ย
<laughs> มันแล้วแต่บางวันค่ะครูมันแล้วแต่บางวัน
นะ โอ้ ล้างเองเลยรถเครื่องนี่ครับมี การฉีดโฟมด้วยโอ้ ยังไงครับ ล้างโฟมล้างโฟม นี่ ฉีดโฟมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะล้างโฟมค่ะลงน้ำยาพี่ถูกขั้นตอน
โอ้โห ลงน้ำยาให้ด้วยครับ หอมเลยนะครับหอมฟุ้งกันเลย อาบน้ำล้างโฟมอย่างดีครับถ้าล้างเองไม่มีแบบนี้แน่นอน <laughs> โอเค น้ำอาบน้ำกันแล้ว ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดีกว่า ครับนี่ก็มีอุปกรณ์พวก นะ ล้างรถเสริมสวยรถมีแชมพูด้วยนะครับ จะมีพวก Wi-Fi มีน้ำให้กินนะ มีน้ำขายให้กิน เออ ระหว่างที่เรารอเนาะ เอ้ยยา เจ้าหนูรอนานไหม
ตอนหนูหิวแล้วหิวอีกแล้ว
หิวอีกแล้ว กินมาเมื่อกี้นะหิวอีกแล้ว
นี่
โอ้โห
น่ากินมากด้วย
โอ้น่ากินเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะบะหมี่แห้ง
มีแห้งเตี๋ยวไก่โอ้โห
ของร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่ไข่นุ้ยนะคะ เดี๋ยววันไหนที่เขาทำอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาทำยังไงบ้างถึงน่ากินขนาดนี้
อืม อืม
อร่อยมากด้วย เน้นก็คือไม่ต้องปรุง
นี่
ห้ามปรุง
ไปรายการอาหารไปเลยนะ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่
อ่า เจ้าของร้านครับวันนี้เปิดสวัสดีครับเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ เอ่อ เปิดทุกวันปิดวันพุธหนึ่งวันค่ะ
อ๋อปิดวันพุธนะครับ
ค่ะ หยุดทุกวันพุธค่ะ
วันนี้รถก็เยอะเยอะหน่อยครับวันนี้
นะคะ วันนี้ได้ได้เยอะหน่อยพี่
แต่ก็ถือ ถือว่าไวนะครับทำงานกันเป็นทีมนะครับสุดยอด
ค่ะ มีหกคนค่ะ ทีมงานมีหกคน
ครับร้าน Enjoy Car Care นะครับครับขออนุญาตฝาก
ใช่ค่ะยังไงฝากร้านด้วยนะคะ
ครับขออนุญาตฝากเบอร์ไว้หน่อยก็ได้ครับเผื่อใครมาสวนผึ้งนะ
ค่ะ เบอร์ร้านนะคะ ถ้าลูกค้า search search ในเพจหรือหน้า Google ก็ขึ้นค่ะ
อ๋อ
ชื่อ Enjoy Car Care เลยค่ะ
ครับ
เบอร์ติดต่อจองคิวนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ร้านเปิด แปดโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ
ครับผม
ค่ะ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับครับขอบคุณครับ ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยค่ะพี่
โอเค เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
สองร้อยบาทจ้า
ครับ โอเค ล้างสองร้อยบาทนะครับ เออ ไป ไปกันดีกว่าเรา ไว้กระบะให้ด้วย โอ้โห กระบะไหม้เลยนะ นะครับ ไป โอเค ไปกันดีกว่า ก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ นี่ เราก็เรียบร้อยครับ ทำการล้างรถเสร็จแล้ว ข้างในหอมสะอาดดีนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ก็ร้านนี้ก็ลองมาใช้บริการดูนะครับ ราคา สองร้อยบาทนะครับ สำหรับรถใหญ่ครับ รถเล็กก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ลองดูแล้วแต่ราคาว่าเราล้าง แล้วแต่ประเภทรถของเราด้วยนะครับ ประทับใจไหมครับ
โอเค เราไม่ได้เห็นรถสะอาดอย่างนี้มานานแล้ว โอเคหอมมาก
ก็
สะอาดด้วย
เนาะ ถือว่าไม่นานเนาะ สำหรับวันนี้รถเยอะ
ก็ใช่รถหลายคันมาก
รถเยอะแต่ก็ไม่นาน อืม แต่ว่า
แต่เขาน่าจะปิดวันไหนวันอาทิตย์หรือเปล่าอ๋อวันพุธโอเค
ที่วันพุธ วันพุธเมื่อกี้ถามให้แล้วบริการ บริการดีครับ ร้านนี้ก็ลองมาล้างดูกันได้เนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้วันหยุดของเราก็หมดไปกับการล้างรถไปแล้วครึ่งวัน
<laughs>
แต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณหมี Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม